เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองแล้วก็สำหรับลูกค้า สวัสดีครับผมธนาพินิจวชิรพงศ์พนักงานบริษัทอยู่โรงงานน้ำตาลพิมายนะครับดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการส่วนกระบวนการผลิตครับผม เป็นความชอบส่วนบุคคลเลยในส่วนของงานบริการประเภทคาร์แคร์นะครับมีวันหนึ่งผมได้ไปที่ Tesco Lotus ซึ่งเป็นศูนย์บริการคาร์แคร์เหมือนกันในแบรนด์ของ Eco Wash ผมได้ไปใช้บริการดูปรากฏว่าล้างสะอาดแล้วมีคุณภาพดูน่าเชื่อถือพนักงานเนี่ยโอเคเป็นกันเองแล้วก็เข้าใจถึงงานบริการได้เป็นอย่างดี มันมีจุดเด่นมากกว่าคนอื่นเขาก็คือในเรื่องของอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างเช่นตัวชูโรงเลยก็คือตัวระบบไอน้ำประกอบกับชื่อซึ่งเป็นสอดคล้องกับนโยบายของแบรนด์ Eco Wash อยู่แล้วก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนั่นแหละก็คือตรงคอนเซปต์เลยว่าณปัจจุบันนี้ทำไมเราถึงต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองแล้วก็สำหรับลูกค้ามันก็เลยเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ผมเป็นผู้ตัดสินใจที่จะเป็นผู้ให้บริการกับลูกค้าในภายใต้แบรนด์ของ Eco Wash ครับ จากที่ผมได้สัมผัสมาแล้วก็ได้เห็นมาคือมีความละเอียดในเรื่องของการทำความสะอาดทุกอนูผิวรถของเราเนี่ยลักษณะก็คือเหมือนคล้ายๆฟองน้ำมักจะมีผิวสัมผัสที่เป็นลูกคลื่นเป็นรูบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับก็คือตัวไอ้น้ำตัวนี้แหละจะเป็นตัวแทรกแซงโมเลกุลในส่วนของที่สิ่งสกปรกให้มันสลัดออกจากตัวคราบตัวนี้ได้แล้วกับข้อดีของตัวไอน้ำเองซึ่งมันอยู่ในสภาวะที่นอกเหนือจากน้ำก็คือก๊าซนะครับตัวนี้มันจะมีในเรื่องของอุณหภูมิที่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเป็นข้อดีส่วนหนึ่งกับต่อสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก็คือสถานการณ์โควิดช่วยยับยั้งเชื้อโรคตัวรถหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวคอนโซลเองภายในรถเบาะพรมต่างๆรับรองได้ว่าผู้ที่ได้ใช้บริการเนี่ยต้องพึงพอใจเป็นอย่างมาก ในปัจจุบันการทำความสะอาดหลักๆเนี่ยมีอยู่2อย่าง 1. การใช้สารเคมีกับการใช้ความร้อนในการทำความสะอาดผลิตภัณฑ์ของ Eco Wash ใช้ความร้อนจากสตีมในการทำความสะอาดโดยไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยผลที่ได้นะครับก็คือไม่มีสารตกค้างในระหว่างการทำงานรวมถึงปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงการสูดดมอากาศที่อยู่ภายในรถซึ่งในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะฮะใช้ชีวิตบนรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะประมาณ 80% ของคนทั่วไป ล้างรถด้วยระบบไอน้ำล้างมอเตอร์ไซค์ด้วยระบบไอน้ำขัดเคลือบสีเคลือบแก้วรวมถึงขัดเซรามิก 9H 10H ฟอกเบาะฟอกพรมฟอกเบาะหนังรวมถึงฆ่าเชื้อด้วยระบบไอน้ำภายในห้องโดยสารติดต่อได้ที่ 091-018-4949 หรือติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ Eco Wash Society พิมายรวมถึง ID Line Eco Wash สาขาพิมายนะครับ สุดท้ายนี้โควิดระลอกใหม่กำลังระบาดฝากให้ลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพล้างมือมาให้บ่อยๆออกนอกสถานที่ให้สวมแมสและอย่าลืมล้างรถนึกถึงเรา Eco Wash Society สาขาโลตัสพิมายขอบคุณครับ